สวัสดีค่ะติติจะมาเขียนสระอาค่ะจะไปเริ่มเขียนกันเลยนะคะ
อ่านด้วยนะคะ
สระอา สองขีด
โค้ง
โค
ลากลง
ลากลง
สระอา
สระอา
โค้งลากลง
โค
สระอา
โค้งลากลงสระอา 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 โค้งสระอา โค้งสระอา
เราไม่ลากลงเหรอลูก
ค่ะ
อ้าว โค้ง
โค้งสระอา
ลากลง สระอา
โค้งลากลงสระอา
โค้ง ลากลงสระอา
เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ยากใช่ไหมคะ